ย้อนรอยสมรภูมิบ้านร่มเกล้าเนิน 1428 หลังสงครามสงบ หลายท่านนะครับก็คงจะคิดว่าเอ๊ะทำไม ทหารไทยจึงไม่สามารถที่จะยึดเนิน 1428 ได้สักที ตั้งที่รบกันมาอย่างหนักหน่วงรุนแรง ตามข่าวเขาบอกว่ายิงกันจนปืนใหญ่หมดลูกกระสุน แล้วก็เครื่องบินของเราไปทิ้งระเบิด มากมายหลายครั้งนะครับแต่ทำไม ทหารลาวจึงยังอยู่บนเนิน 1428 ได้ นะครับ ก็เป็นคำถามของหลายๆคนนะครับที่ติดตามข่าวเรื่องการรบที่บ้านร่มเกล้านะครับ ซึ่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินจากค่ายปักธงชัยที่ผมอยู่นี่ก็เป็นกองร้อยหนึ่งนะครับ ในหลายๆกองร้อยที่ได้ขึ้นไปรบที่บ้านร่มเกล้าในการรับภารกิจในการขึ้นยึดเนิน 1428 นะครับ ก็จะเล่าให้ฟังนะครับคลิปนี้จะเฉลยให้ฟังว่าทำไม ทหารไทยจึงไม่สามารถที่จะยึดเนิน 1428 ได้สักที ทหารลาวเขามีดีอะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การที่ทหารพรานจู่โจมหรือว่าทหารหลักต่างๆที่เราขึ้น สนับสนุนในการขึ้นตีเนิน 1428 นะครับเนื่องจากว่า เทือกภูสอยดาวนะครับมันเป็นภูเขาที่สูงเสียดฟ้านะครับสูงจากระดับน้ำทะเลโดยเฉพาะเนิน 1428 เนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,428 เมตรนะครับ แล้วก็ภูเขานั้นก็จะเป็นสันมีดนะครับจะเป็นภูเขาที่ไม่กว้างนะครับบนข้างบนภูเขามันจะเป็นลอนๆนะครับ สันเขาจะเป็นสันเขาไม่กว้างประมาณ15เมตร20เมตร20กว่าเมตรแค่นั้นเองบนสันเขานะครับแล้วก็จะเป็นหน้าผาชันลงมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ยากลำบาก ที่ทหารไทยของเราพยายามปีนขึ้นไปนะครับ แม้ว่าจะยากลำบากแค่ไหนทหารไทยของเราหน่วยจากค่ายปักธงชัยเมื่อได้รับคำสั่ง ก็ปีนหน้าผาชันขึ้นไปนะครับเพื่อขึ้นไปโจมตีนะครับ ไปโจมตียิงกันถล่มกันไม่นานเราก็ต้องแตกลงมาเพราะว่าเราเสียเปรียบเพราะว่าเรายังไม่ขึ้นไปถึงสันมีดหรือว่ายังขึ้นไปไม่ถึงสันเนินนะครับ ช่วงที่ปีนขึ้นไปเหลืออีกประมาณ 20-30 เมตรเนี่ยนะครับทหารเราก็ตรวจเจอเขาก็โยนระเบิดใส่แล้วครับตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามแล้วครับเราก็ต้อง พยายามที่จะหลบหลีกแล้วก็พยายามหาทางต่อสู้แต่ว่าเราเสียเปรียบพื้นที่เพราะเราอยู่ที่ต่ำกว่านะครับเขาอยู่สูงกว่า เราก็ต้องแตกลงมานะครับหลายๆครั้งนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยนะครับ ตอนหลังๆก่อนที่จะมีการยุติสงครามในปี 2531 เนี่ยจริงๆแล้วเรารบกันมาตั้งแต่เดือน กันยายนนะครับ เดือนกันยายน 2530 นะครับที่ค่ายปักธงชัยขึ้นไป นะครับรบกันยาวมาถึง วันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2531 นะครับ 2531 นั่นเอง นะครับ ก็ เรานะตอนช่วงหลังเนี่ยเรายึดฐานของทหารลาวบนเนิน1428ได้เกือบครึ่งฐานนะครับได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็เกิดการเจรจากันขึ้นก่อนนะครับก็เลยยังยึดไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับจะตอบคำถามว่าทำไม ทหารไทยจึงไม่สามารถยึดเนิน1428ได้สักทีนะครับวันนี้ผมเอาภาพมาให้ดูนะครับ เป็นภาพย้อนรอยนะครับย้อนรอยเมื่อไม่นานมานี้แหละครับ หลังสงครามสงบมาแล้วก็ ผมก็ได้ภาพจากนักรบ พระเขาเรียกว่าพระธุดงค์นิรนามนะครับ ก็ไม่ขอเปิดเผยชื่อท่านนะครับท่านก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะครับ ที่เข้าไปเก็บภาพถ่ายภาพส่งภาพมาให้ผมนะครับ ท่านจะสังเกตว่า บนเนิน1428เนี่ยจะไม่มีต้นไม้เหลืออยู่เลยนะครับจะเหลือแต่ป่า ต้นไม้ ป่าเล็กๆนะครับมันไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่เพราะว่าถูกทำลายไปหมดนะครับป่าพงป่าไผ่ก็โดนปืนใหญ่เรายิงถล่มโดน เครื่องบินมาทิ้งระเบิด ก็สูญหายเสียไปหมดนะครับกลายเป็นเหมือนกับที่ เขาถางปลูกพืชปลูกอะไรนั่นแหละครับเหลือขึ้นมาแบบตามที่ในภาพท่านเห็นนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับบนเนิน1428ที่ทหารลาวอยู่นะครับ หลายฐานนะครับที่เขาตั้งอยู่บริเวณนั้นนะครับเขาก็จะขุดเป็นอุโมงค์นะครับนอกจากเขาจะมีคูเลตร่องเลตรอบฐานของเขานะครับ ตามสันเนินต่างๆแล้วนะครับเขาก็ยังมีขุดเป็นอุโมงค์ลึกเข้าไป นะครับลึกลงไปนี่ประมาณ6 เมตรนะครับแล้วก็ เข้าไปเป็นโพรงลึกเข้าไปข้างในอีกนะครับเป็นโพรงใหญ่อยู่ได้เป็นร้อยๆ200 คนนะครับเป็นโพรงเป็นอุโมงค์เขาเรียกว่าห้องโถงอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ จากห้องโถงก็จะขุดเป็นคูเลตเป็นอุโมงค์ออกไปอีกหลายด้านนะครับสามารถทะลุไปตรงไอ้ เขาเรียกว่าทะลุตรง คูเลตร่องเลตของเขารอบๆฐานของเขาได้เลยนะครับ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมนะครับ เขาถึงอยู่ได้ทั้งที่เราทิ้งระเบิดจาก เครื่องบิน F5 ของเราก็ทิ้งระเบิดลงไปนะครับ ป่าไม้บริเวณนั้นก็เรียกว่าถูกทำลายเกลี้ยงไปหมดเลยครับป่าพงป่าไผ่นะครับเตียนหมดเลยนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่เรายิงเนี่ยวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันนัดนะครับที่เราถล่มกันแล้วทหารพรานจู่โจมค่ายพงชัยของเรา หลายกองร้อยก็พยายามปีนขึ้นไปแล้วก็ยิงโจมตีนะครับ สนั่นหวั่นไหวทำให้ ข้าศึกนี้เมื่อโดนโจมตีหนักๆเขาก็จะหลบเข้าไปข้างในนะครับหลบเข้าไปในอุโมงค์ แล้วเขาก็จะสั่งให้ฐานบริวารซึ่งเขามีฐานบริวารบริเวณนั้นนะครับแบบอีก5ฐาน ในภูเขาบริเวณนั้นนะครับเป็นฐานปืนคอนะครับเป็นฐานปืนคอ82 คอ100 มมนะครับจรวดปรสเขาก็ยิงอัด ชุดที่เข้าตีนะครับ เมื่อเราถูกเขาถล่มนะครับ เราก็ต้องแตกลงมาได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเราก็ต้องช่วยกันหามกันลงมาลำเลียงลงมา เราจึงยึด ฐานที่มั่นของทหารลาวบนเนิน1428ไม่ได้สักทีนะครับ ไอเหตุการณ์ที่เรายึดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าทาง รัฐบาลไทยนะครับ ทางกองทัพไทยนี่ต้องการ จำกัดพื้นที่การสู้รบนะครับเฉพาะเนิน1428เท่านั้นนะครับทำให้ ข้าศึกเนี่ย เขาได้เปรียบ เพราะว่าเราไม่ได้ขยายแนวรบเขาก็จะส่งกำลังจำนวนมากเนี่ย เข้ามาประชิดแนวชายแดนของเราแล้วก็เอาปืนใหญ่มาตั้ง ใกล้ๆบริเวณแนวชายแดนแล้วก็ยิงถล่มนะครับเขาก็ได้เปรียบตอนหลังเนี่ยเราจึงเปิดศึกแบบว่าเต็มรูปแบบก็มีการส่งกำลังเข้าไปนอก เขาเรียกว่าหลังแนวข้าศึกนะครับก็เข้าไปถล่มเขาจะ ทำลายฐานปืนใหญ่ต่างๆตามแนวชายแดนก็สามารถทำนั้นสำเร็จนะครับ แล้วก็เราก็ตัดเส้นทางลำเลียง ทำให้ทหารลาวบนเนินนั้นน่ะ อดอยากนะครับถูกตัดการส่งกำลังบำรุงไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์อาหารการกินนะครับเขาก็กำลังจะตายอยู่แล้วนะครับ เขากำลังจะยอมแพ้อยู่แล้วก็เกิดการเจรจากันขึ้นก่อนนะครับก็เลยสงบศึกนะครับ ส่วน วันนี้ตามภาพที่ผมมาให้ดูนะครับจะเป็นภาพปัจจุบันนะครับภาพที่หลังสงครามนะครับ เราก็จะเห็นมากมายเลยครับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนคอต่างๆนะครับลูกจรวด RPG นะครับ ไอ้กับระเบิดทุ่นระเบิดจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีพวกหมวกเหล็กนะครับหมวกเหล็กนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของทหารไทยหรือของทหารลาวก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเรารบครั้งนี้นอกจากเราจะรบกับประเทศลาวแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ของเราก็ยังมีทหารเวียดนามนะครับทหารคิวบาและโซเวียตนะครับเข้ามา ช่วยสนับสนุนเขาในการรบกับทหารไทยที่เนิน1428สงครามบ้านร่มเกล้านั่นเองนะครับ ภาพทั้งหมดนะครับท่านพิจารณาดูเองนะครับว่า ท่านก็จะเห็นนะครับว่าเห็นคูเลตเห็น อุโมงค์มากมายที่ผมส่งให้ท่านดูที่ผมเอามาให้ท่านดูนี่คือภาพจริงนะครับสมรภูมิจริง เหตุการณ์จริงในปัจจุบันนะครับซึ่งเป็น ภาพหลังจากสงครามยุติแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ กับระเบิดทุ่นระเบิดนี่เขาเนี่ยมากมายจริงๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้ทหารทางค่ายปงใจเรานี่ เสียชีวิตเพราะกับระเบิดทุ่นระเบิดจำนวนมากนะครับ วันนี้ก็คือภาพย้อนรอยสมรภูมิเนิน1428บ้านร่มเกล้านะครับ อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนะครับในการรบกับทหารลาวในปีพ.ศ. 2530 ถึงพ.ศ. 2531 นะครับ สงครามก็ได้ยุติลง เรียบร้อยนะครับ ส่วนเนินทุกวันนี้นะครับก็ดังในภาพนะครับท่านก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง ท่านดูแล้วท่านก็คงจะเข้าใจว่าอ๋อสาเหตุที่ทหารลาวเนี่ย เขาอยู่ได้เพราะว่า เขามีอุโมงค์ใต้ดินนี่เองนะครับในขณะเดียวกันรอบๆฐานเขาก็ดักระเบิดเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีป้อมเวรป้อมยามป้อมบังเกอร์อย่างดีเพื่อยิงต่อสู้กับเราตอนเราปีนเขาขึ้นไปนะครับ อันนี้คือภาพจริงนะครับซึ่งเนินตรงนี้นะครับ การสู้รบกันตรงนี้นะเราทิ้งระเบิดมันก็หลายหลายเที่ยวนะครับไม่ว่าจะใช้ F5E นะไปทิ้งใช้เครื่องบิน F5 ของเราเนี่ย ใช้ระเบิดขนาด500 ปอนด์เนี่ยไปทิ้งระเบิด ทำลายหลายเที่ยวนะครับ และก็ที่เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ การรบในสมรภูมิบ้านร่มเกล้าเนิน1428นี้ก็ทำให้เราเสียเครื่องบิน F5 ไป1เครื่องนะครับ ถูกจรวดแซมเขายิงตกไป1เครื่อง นะครับ แล้วก็ระเบิดของเราก็มีนะครับดังในภาพนะครับเป็นระเบิดที่ทิ้งจากเครื่องบินของเรานะครับแล้วมันก็ไม่ระเบิดนะครับ มันไม่ระเบิดซึ่ง ผมก็ต้องขอขอบคุณภาพนะครับภาพจากท่านพระธุดงค์นิรนามนะครับ พระธุดงค์นิรนาม ไม่ขอเอ่ยว่าเป็นสัญชาติไหนนะครับชื่ออะไรไม่ขอเบิกไม่ขอเอ่ยชื่อท่านนะครับ แต่ท่านก็เป็นมิตรสหายกับผมนะครับท่านก็ส่งภาพมาให้ดูท่านขึ้นไปที่เนิน1428เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ นี่คือภาพทั้งหมดที่ท่านส่งมาให้ผมดูนะครับก็ต้องขอขอบคุณพระธุดงค์นิรนามองค์นี้อย่างมากเลยนะครับ เราเป็นมิตรสหายกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ